สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับสวีเดนแล้วค่ะ นะ นี่นั่งเรือ เดี๋ยวให้ดูนะ ข้างหน้านู้นเป็นตราดนะทุกคน ขึ้นฝั่งเลยค่ะ ขึ้นฝั่งค่ะ ขึ้นฝั่ง ฝั่งนี้ก็เกาะช้างนะคะ บายบายแล้วเกาะช้าง กลับสวีเดนแล้วนะ ร้อนมาก ไหนล่ะ ร้อนมากนะทุกคน เรือเอา สวัสดีค่ะ คุณนิพพร สวัสดีจ้า นี่ แต่บลูสลีแต่ เชิญ สวัสดีค่ะ คุณกุหลาบ ขอบคุณมากค่ะ ร้อนมาก สวัสดีค่ะ คุณอัน สวัสดีจ้า คุณแอน หรือคุณอัน คุณแอน เดี๋ยวโบรสลีแต่เองจ้ะ นะตราดนะทุกคน ฝั่งตราดนะจ๊ะ ใกล้เข้ามา ร้อนมาก เดี๋ยวคงถึงสวีเดนน่าจะ มื้ออื่น แม่น บ้านเฮาจักโมง มื้ออื่นสายๆจ้ะ จักนับจังใดดอกเวลา ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราบายบายเกาะช้างกันแล้วนะคะ เกาะช้างอยู่นี่ บายบายเกาะช้างกันนะคะ แม่เนี่ย เดี๋ยวไปเก็บผักป่า ผักป่ากำลังขึ้น สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้วนสวัสดีจ้าขอบคุณมากค่ะ เราบายบายเกาะช้างกันแล้วนะคะ ร้อนมาก ไหม เกาะช้างกับตราดอยู่ในเฟรมเดียวกันได้นะทุกคน บ่ไกลกันนะ นั่งเรือเกือบชั่วโมงกันเลยทีเดียว ไปละ เอาความร้อนมาฝาก เหงื่อแตกเหงื่อแตน สวัสดีค่ะคุณเบนมาท่านมื้อนี้มาท่าน ว่าฉันไปกำลังสิไปแล้วฮ้อน ฮ้อนบ่ไหวจะเคลียร์ กลับแล้วค่ะเดี๋ยวไปสุวรรณภูมิเลยค่ะ ก็เลือกที่จะเหมารถตู้กัน จริงๆรถตู้เขาก็มีนะเป็นแบบโดยสารถึงสุวรรณภูมิเลย แต่ว่าก็เลือกเหมาเอา ก็จ่ายลื่นกันประมาณเท่านึงค่ะ นะ ถ้าเป็นแนวโดยสารก็จะเป็นตู้แล้วก็เรือแล้วก็แวน ประมาณนี้ค่ะ เมื่อไรอยู่ตรงบันไดนะทุกคน เป็นเรือบางลำก็จะโล่งๆนะบางลำก็จะอ้ำๆข้างบนหน้าต่างรอบเลยร้อนมากก็เลยมาอยู่แถวนี้แหละ ทานขอบคุณมากค่ะ เที่ยวมวนกุบมวนกุบ กลับไปหนาวต่อเดี๋ยวกลับไปเก็บผักต่อค่ะเอา โอเคค่ะ พาชมบรรยากาศพอประมาณ บรรยากาศ อุ้ยเรือเขาบรรทุกรถได้หลายคันมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกัน โอเคครับ ขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนจ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยค่ะร่ำๆรวยๆกันบ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะพ้อกันใหม่ อัปเกรดการเดินทาง